ท้อแท้แท้ชีวิตแย่ทุกเต็มเปี่ยม ท้อเทียมเทียมมีหนทางแก้ปัญหา ท้อถอยถอยหยุดใคร่ครวญด้วยปัญญา แล้วเดินหน้าศึกษาธรรมไม่ท้อเอ่ย เจริญพรผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน เรามาฟังธรรมะสบายๆสไตล์ธรรมะปรีดากัน สำหรับ EP นี้เรามาพูดคุยเรื่องของกับดักความคาดหวัง ญาติโยมทั้งหลายเราเคยท้อไหม แล้วเวลาเราท้อเนี่ยเราแก้ไขยังไง โดยเฉพาะช่วงนี้เนี่ยอาตมาภาพทราบข่าวว่า หลายๆท่านเนี่ยตกงาน แล้วก็หลายๆท่านนี่ ไม่รู้ว่าธุรกิจหน้าที่การงานของเราเนี่ยภายภาคหน้าจะเป็นยังไง ความกังวลทั้งหลายเนี่ยก็ถาโถมมามากมายเลย แล้วก็เกิดความท้อแท้ แล้วก็หลายๆคนก็เกิดความท้อถอย วันนี้เนี่ยเรามาดูกันว่าเราจะแก้ยังไง มันเกิดยังไงกันแน่ เราเคยเห็นไหมว่า รถเนี่ยเวลาวิ่งไป แล้วก็เวลาขึ้นเขาเนี่ย หลายๆคันเนี่ยขึ้นไม่ไหวนะ แล้วรถคันนี้ก็ถอยหลัง จะตกเขาจะตกเหวนะ แต่ว่ารถคันนี้เนี่ย ถ้าเราเหยียบคันเร่งแล้วก็พุ่งไปข้างหน้าเลยเนี่ย บางทีเนี่ยไปต่อไม่ได้ ในทางกลับกันถ้ารถคันนี้เราเหยียบเบรกก่อนให้หยุดนิ่ง แล้วก็จึงค่อยๆขยับไปข้างหน้า เช่นเดียวกันญาติโยม เวลาเราท้อถอยเนี่ย เราลองหยุดสิ หยุดใคร่ครวญพิจารณาตั้งสติ แล้วก็เดินหน้า ไปอย่างมีสติ อาตมาภาพจะชี้เห็นอีกอย่างหนึ่งว่า ความท้อแท้หรือท้อถอยอารมณ์นี้ มันเกิดขึ้นจากความคาดหวัง ความคาดหวังเนี่ยเป็นสิ่งที่ดี แต่เรารู้ไหมว่า ความคาดหวังนั้นนะมันมีกับดักนะ เพราะว่ามนุษย์เราเนี่ยเราก็คาดหวังกับคนสัตว์สิ่งของ ธุรกิจหน้าที่การงานเนี่ย คาดหวังว่าธุรกิจเนี่ยจะประสบความสำเร็จอย่างนั้นอย่างนี้ คาดหวังกับลูกว่าลูกจะต้องประสบความสำเร็จอย่างนั้นอย่างนี้ หรือคาดหวังกับเพื่อนกับคนงานกับลูกน้อง แต่เราสังเกตไหมว่า ทุกครั้งที่ไม่สมความคาดหวังนั้นเนี่ยเราจะเกิดความทุกข์เกิดขึ้น แล้วก็เป็นสาเหตุหนึ่งเลยล่ะของความท้อที่เกิดขึ้น แล้วหลายๆคนก็ยอมแพ้บอกกับตัวเองว่าเราท้อถอยไปซะแล้ว แต่ก็มีหลายๆคนเนี่ยนะ ที่ยังท้อเทียมอยู่ ท้อเทียมหมายความว่าก็ยังฮึดสู้แล้วก็เดินต่อไปข้างหน้าได้ อาตมาภาพเนี่ย ให้กำลังใจเลยล่ะ ว่าความคาดหวังเนี่ยเป็นสิ่งที่ดี แต่เรารู้ไหมว่าความคาดหวังที่เราสร้างขึ้นมาเองเนี่ย มันเหมือนกับการขุดบ่อ ไว้ข้างหน้าในชีวิตเราเนี่ย ไว้ตลอดต่อเนื่อง ขุดบ่อไว้ตรงนั้นตรงนี้ แล้วเราเองนั่นแหละที่เดินไปตกหลุมมัน ถ้าเรามองเห็นว่าอ๋อความคาดหวังนั้นน่ะเราก็เป็นคนขุดเอง แล้วเราก็ตกมันไปเอง ถ้าเราเห็นได้อย่างนี้แล้วก็ เราจะรู้เลยว่าอ๋อจะเห็นความเป็นจริงของชีวิตว่า ชีวิตเราเนี่ยมันไม่ได้จบที่เชิงตะกอน ทุกบททุกตอนของชีวิตเนี่ยมันติดไปที่ปรโลกด้วย ถ้าเรารู้อย่างนี้แล้วก็ เราจะมาศึกษาธรรมะ แล้วก็เข้าใจมากขึ้น อย่างเช่นวิสัยหะเศรษฐีเนี่ยเป็นเศรษฐีตกยาก แล้วก็บริจาคทานตั้งโรงทานเนี่ย บริจาคกับคนยากไร้เต็มไปหมดเลย ท้าวสักกะเทวราชหรือว่าพระอินทร์เนี่ย คิดว่า เศรษฐีเนี่ยคงจะหวังที่จะ มาเป็นพระอินทร์แทนตนแล้วมั้ง จึงมาแกล้ง ทำให้ทรัพย์ของเศรษฐีเนี่ยหายไป เศรษฐีนั้นเนี่ยก็ไม่ท้อไม่ถอยเลยนะ ต่างก็บอกกับภรรยาว่า เมื่อทรัพย์มันหายไปอ่ะ ก็ ไปหาทรัพย์โดยวิธีการเกี่ยวหญ้าขาย ก็ได้เงินมานิดหน่อยแล้วก็บริจาคทานต่อ จนตัวเองเนี่ยก็ไม่ค่อยได้กินไม่ได้นอนก็เป็นลมล้มลง ท้าวสักกะเทวราชก็มาหาก็บอกว่าโอ้เศรษฐี อย่าบริจาคอีกเลย เศรษฐีก็บอกว่า เราจะบริจาคต่อไป เพราะว่าเราตั้งใจที่จะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคือ อยากจะเป็นหน่อเนื้อพุทธางกูรนั่นเอง พระอินทร์เนี่ยทราบอย่างนั้นก็นึกเสียใจว่าโอ้เราทำลายคนดีซะแล้ว ก็เลยคืนทรัพย์ให้แล้วก็ให้ทรัพย์อีกมากมายเลย ญาติโยมเห็นไหมว่าวิสัยหะเศรษฐีเนี่ยไม่เคยท้อไม่เคยถอยเลย แม้จะเกิดวิกฤตนานาในชีวิตเนี่ย เราเนี่ยเอาเยี่ยงอย่างวิสัยหะเศรษฐีที่ทำความดีไม่ท้อไม่ถอย แล้วเราก็ดูสิว่าชีวิตเราเนี่ยขณะนี้ เราเจอปัญหาเราเจออุปสรรคแล้วเราก็ไม่รู้ว่าข้างหน้ามันจะเป็นยังไงบ้าง แต่เราให้เห็นเลยว่า เราเนี่ย ก็ขุดบ่อคือความคาดหวัง ไว้กับ ธุรกิจหน้าที่การงานคนสัตว์สิ่งของพร้อมที่เราจะตกหลุมนั้นเสมอ เพราะฉะนั้นถ้าเราคิดได้อย่างนี้แล้วก็ เราจะไม่ท้อนะ และเราก็ไม่ถอย อาจจะมีบ้างนะญาติโยมนะ แต่เป็นท้อเทียมเทียม ที่พร้อมที่จะลุกขึ้นมาสู้ แล้วก็เดินไปข้างหน้า ฝ่าวิกฤตในครั้งนี้ อาตมาภาพเชื่อมั่นว่าความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเนี่ย มันจะสดใสเสมอ เพราะฉะนั้นวันนี้เราตั้งใจจะสร้างสิ่งใหม่ๆให้เกิดขึ้นในชีวิต เริ่มต้นตั้งแต่วันนี้ หยุดท้อ หยุดถอย แล้วเราหันมามองจุดเริ่มต้น แล้วก็ไปต่อข้างหน้า ไปให้ถึงเป้าหมาย เจริญพร